ก็ได้ใส่ตะกล้องปะ
เฮ้ยไม่ใส่ตากล้องก็ใส่ตากูนี่แหละ
ก็ไหนให้ตาดูดิ
นี่ใส่ก็เหมือนยังก็ใส่เขาแทกเลนเลยนี่
ครบสองข้างยัง
สามข้างอะนะ
ข้างไหนอีกวะ
ข้างล่าง ข้างซ้ายข้างขวา ข้างล่าง ข้างบนสี่ข้างเลย
มีตาเยอะก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เลย
อืม
ใช้อะไรแม่งหาไม่เจอ
เอา
เดี๋ยวว่าไงยังไง
ตาโตซะเปล่า
เอา
แล้วตบพอตากลับเลย
เอา
โอ้จะมาไม่มา
เอาแต่พี่ขับรถ พี่เห็นทางนะเอา
อืม
เอาพูดดิ
หนูก็เห็น
ได้ปะล่ะ
ถ้าไม่เห็นจะขับได้ไง
แวบแวบ
อืม
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปล้าง
โอเค
เดี๋ยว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 ทำไมตัวแรกถึงตัดคีบ
มาแล้วก็นอน
อือหือ
ฮะ
ตัวได้ขยัน
อ่ะตัวสองตัวสามอ่ะ
ขี้เกียจ
อืม
นะ
อันนี้ก็เดี๋ยวไปล้าง เดี๋ยวเราปล่อยไปในสระให้มันว่ายน้ำมันจะได้
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจับ อันนี้สด
มันจะได้สะอาดสะอาด
อันนี้สด
เวลา ไม่เวลาอย่างนี้ไงขี้มันจะได้หลุดจากตัวมันไป มันจะได้สะอาดสะอาดเราก็เอามาทอด
เอาเอาโครม โอเค ล้างกี่น้ำนะ
สอง
สองน้ำ หมดกระติก
หมดถัง
หมด โครมสะอาดเรียบร้อย เบา
เร่ง
เอาไง
ต้องเร่งก่อนเพราะว่าให้แบบตัวมันติดหม้อแล้วมันค่อยเบาทีหลัง
อืมพี่ว่ากลัวมันติดกระทะ จะเล่นมุกก็หน่อยอดเลย ใกล้สุกยัง
สบายเลย
ผมเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้เนี่ย
เอ้ารีบใจร้อน หิว
แล้วมาดูอีกทีตอนไหม้เอ้ย
ฮะตอนสุกดิ
ตอนใกล้สุก
ตอนไหม้ไม่เอาเฮ้ย เหลืองแล้วว่ะ เพียงกอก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 
อะไร
ฮะพี่เองจะเคาะไงเคาะน้ำออก เหลงนานจะไหม้นะหมวย
มันจะได้อร่อยอร่อยนี่
ไหน อุ้ย
แม่จะบอก
ว่า
ตายนะ
แม่จะคุยว่ามันกรอบ
กรอบแค่ไหนกรอบยังก้างอะปะ
ใช่กรอบเป็นก้างอ่ะ
อือหือบัดโถ
ก็กินได้ทั้งตัวเลย
อืมแจ๋วเลย
อันนี้ยังสวยอะตอนนี้มาดูตัวนี้จะสวยขนาดไหน
ไม่ขวหัวขวด โอ้โหอีตัวนี้สวยกว่า นี่กรอบยังก้างจริงไหมเอ้ย
อีกหน่อยอ่ะ
อีกหน่อยคือ
ไม่
เละด้วย
อืม
ตอนนี้เราก็มีกับข้าวกินแล้วครับ
ถ้าไม่ก็มันจะอร่อยกว่านี้หน่อย
บัตโทเอาความคิดแบบนี้มาจากไหน จ้าอ่า นี่ครับกับข้าวเราครับ หอม เหลือง น่ากินมากเลย นอนนานอนทุ่งครับบรรยากาศดีเผาสระครับเดี๋ยวสระหาย